และเรากลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชมอ่ะมาดูเรื่องเหลือเชื่อว่ามิจฉาชีพ
ค่ะ
สามารถจะเดินทางเช้าเข้ามาก่อเหตุในเมืองไทย
อืม
ไปเอาเพชรราคาเป็นล้าน
ค่ะ
แล้วสามารถจะบินกลับไปจีนได้ในวันเดียวกัน
ใช่ค่ะ กลับในค่ำนั้นเลย
มันเกิดขึ้นได้ยังไงน้องไบรท์
เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่ร้านเพชรแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านปทุมวันนะคะ
มันยังไง
16 เมษายนตอนประมาณทุ่ม36 6โมง36 นาทีค่ะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งผู้เสียหายผู้จัดการร้านบอกอย่างนี้ค่ะ มีชายหญิงที่แรกไม่ทราบสัญชาติ แต่น่าจะคล้ายๆชาวจีนหรือไม่ก็ชาวเกาหลี
ชายกับหญิง
มาหยิบสร้อยข้อมือลักษณะคือเอามาลองใส่ที่แขน เสร็จแล้วก็เหมือนกับจะส่งคืนทางร้าน แต่ใช้เวลาที่ช่วงพนักงานของร้านเผลอค่ะ
ซ่อนของในเสื้อแขนยาวของผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ออกจากร้านไปเลยโดยที่ไม่ได้ชำระค่าสินค้า
นี่ ท่านผู้ชม
วงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชมจะเห็น
ไหน
คนผู้ชายเห็นไหมคะ
ไหน
เสื้อแขนสั้นสีเทาใส่แว่นสายตา ส่วนผู้หญิงเสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
น่าดู
นี่ค่ะ
ซ่อนไปแล้วใช่ไหมไหนดูอีกทีสิ
ใช่ นี่ค่ะ จังหวะผู้หญิงใส่เสื้อแขนยาว นั่นนะคะ
เฟบเข้าไปในแขนเสื้อ
ซ้อนแล้ว ค่ะ
อย่างที่บอกไปท่านผู้ชม ทั้งคู่อายุน่าจะ 20-30 ปีโดยประมาณ อย่างที่บอกไป คือเข้ามาในร้านบอกพนักงานขอดูสร้อยข้อมือเพชรรุ่น Yellow Gold มูลค่า1 ล้านกับ 40,000 บาทท่านผู้ชมตีซะว่าล้านหนึ่ง จังหวะพนักงานเผลอก็เป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละ ทั้งนี้ทั้งนั้น ฝ่ายชายเนี่ยทำทีแบบหนึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนเอาไอ้สร้อย Yellow Gold ที่วันนี้สร้อยข้อมือเพชรมูลค่า1,040,000 บาทพรึบเข้าไปในแขนเสื้อ นี่ จากนั้น รีบ ออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เดินไปขึ้นแท็กซี่ส่วนบุคคลโตโยต้าสีเขียวเหลืองคันหนึ่งหลบหนีไป หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่พยายามจะวิทยุสกัดจับแต่ไม่เป็นผลท่านผู้ชม ไม่เป็นผล คนร้ายคงจะวางแผนมาเป็นอย่างดี ในเวลาต่อมาท่านผู้ชม จากการสืบสวนถ้าฟังจากผู้กำกับโรงพักปทุมวันพันตำรวจเอกอาคมชุมพรัตน์ท่านบอกเลย
ค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งไม่พูดภาษาไทยนะคะ แต่งตัวดูมีภูมิฐาน คือดูภูมิฐานมีฐานะอะค่ะ ทีนี้ด้วยความที่เป็นร้านหรูที่อยู่ในห้างชื่อดังก็เลยไม่ทันได้ระวังว่าจะมีคนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วปรากฏว่าเบื้องต้น คนขับแท็กซี่ ให้ข้อมูลว่าพาคนร้ายสองคนออกจากห้างไปส่งย่านชานเมือง ขณะที่ชุดสืบสวนยืนยันผู้ก่อเหตุทั้งสองคนได้แล้วว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรเป็นชาวจีน ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดจนกระทั่ง1 ทุ่มที่ผ่านมาท่านผู้ชม พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการนครบาลท่านได้เปิดเผยว่าสั่งการให้ฝ่ายสืบสวนปทุมวันและนครบาล 6ไล่ติดตามตรวจสอบสองคนร้ายชาวจีน แต่เมื่อเวลาเที่ยงพูด1 ทุ่ม ทั้งคู่ออกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะ หลังจากก่อเหตุคนร้ายหลบหนี โดยแท็กซี่ แล้วเวลา 5:41 นาที
ค่ะ5 โมง
คนร้าย5 โมงไม่ใช่5 ทุ่ม
ค่ะ
5:41 นาทีตอนเย็น คนร้ายกลับเข้าโรงแรมชาเทียมเพชรบุรี แล้วอีก
10 นาทีนิดๆต่อมา
5:54 นาที
ก็เรียกรถแกร็บพร้อมกระเป๋าเดินทางออกจากโรงแรมไปยังสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
และทุ่ม 11 นาที
ผ่านด่านตม.ของสนามบินสุวรรณภูมิแล้วกลับจีนไปเป็นที่เรียบร้อย
รวมเวลาตั้งแต่ที่มาทำเหตุการณ์นี้จนกระทั่งออกจากประเทศไทยไป2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง
คือมาอยู่ที่ห้าง เอาเพชรล้านหนึ่ง แล้วออกไป แล้วสามารถจะขึ้นเครื่องออกจากประเทศไทยไปใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่ง แนวทางการสืบสวนยังพบว่าผู้ก่อเหตุ
เดินทางเข้ามาเมืองไทยเพื่อ
ใช้คำว่ามาเช้าเย็นกลับก็ได้นะ
คือมาเพื่อก่อเหตุนี้โดยเฉพาะเพราะว่าเพิ่งจะมาถึงเมืองไทยตอน 6 โมงเช้าของวันที่ 16 เสร็จแล้วก็เข้าพักที่โรงแรมใช่ไหมคะตอนเย็นก็ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จก็กลับไปเลยค่ะกลับจีนไปเลยในวันเดียวกัน มาเช้ากลับไปตอนเย็น
มา เอาสร้อยเพชร1 ล้านมาเช้ากลับเย็นนี่หมายถึงไทยกับจีนนะ
ค่ะ
ตำรวจปทุมวันจะรวบรวมฐานขออนุมัติหมายจับต่อไป ขณะที่ท่านผู้ชม ถ้าย้อนประวัติสักนิดหนึ่ง กรณีเรื่องเพชรเรื่องทองเนี่ย ปี 49 กลุ่มคนร้ายชาวตะวันออกกลางเป็นชาย5หญิง1ทำทีเข้ามาดูเพชรในร้านเพชรแห่งหนึ่งในห้างเดียวกันนี้ที่ปทุมวันเนี่ย และอาศัยความมือไว
ขโมยสร้อยเพชรไป1เส้นมูลค่าล้านกว่าบาทขึ้นแท็กซี่หนีไป
จับไม่ได้
จับไม่ได้
ปี 52
ปี 52 คนร้ายเนี่ยเป็นชายชาวต่างชาติคล้ายๆชาวอาหรับ5คนก็ทำทีเข้ามาดูจิวเวลรี่ในร้านค้าที่มาออกบูธในงานแสดงจิวเวลรี่ค่ะ
แล้ว
คว้าเอากล่องใส่เครื่องเพชรกับอัญมณีมูลค่ากว่า50ล้านบาทไป
ยังไม่จบนะ
มีกระเป๋าที่ใส่เครื่องเพชรของอีกร้านหนึ่งซึ่งมีเครื่องเพชรมูลค่า15ล้านอยู่ข้างในเนี่ยเอาไปด้วย
จับได้ไหม
ยังจับไม่ได้จนถึงทุกวันนี้
58
เป็นแก๊งคนจีนที่เข้ามาก่อเหตุในงานจิวเวลรี่ที่เมืองทองธานีค่ะทำทีเข้ามาซื้อเพชร5กะรัตมูลค่า8ล้านกว่าบาทในงาน
แล้ว
แอบเอาเพชรปลอมมาสลับกับเพชรแท้แล้วให้ฝ่ายหญิงที่มาในแก๊งเนี่ยกลืนลงไปในท้อง
ทีนี้อันนี้เนี่ยตำรวจจับได้
และให้กินยาถ่ายออกมาแล้วก็พบว่าเป็นคนจีนที่เดินทางมาจากมณฑลยูนานเข้ามาทั้งหมด20คนเพื่อมาก่อเหตุกับร้านเพชรโดยเฉพาะเลยค่ะ
59
59 เกิดคดีขโมยเพชรอีกคราวนี้ฝีมือชาวฟิลิปปินส์5คนขโมยสร้อยเพชรมูลค่ากว่า 300,000 บาทจากงานแสดงจิวเวลรี่ที่เมืองทองเหมือนกัน
แต่ถูกจับได้
เคสนี้โดนจับได้ตอนที่กำลังจะไปดอนเมืองจะออกนอกประเทศค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจที่เคยทำคดีนี้มีแผนประทุษกรรม
ลักษณะแก๊งฉกเพชรจะเดินทางกันมาเป็นกลุ่มใหญ่พร้อมๆกันแล้วเข้ามาไม่กี่วันเนี่ยค่ะมีกำหนดการชัดเจนคือเดินทางเข้ามาจองตั๋วเดินทางกลับเอาไว้แล้วแล้วตำรวจจะสังเกตได้ว่าเมืองต้นทางที่กลุ่มคนร้ายเดินทางมาเนี่ยจะไม่ใช่เมืองที่เป็นกลุ่มพ่อค้าเพชรอาศัยหรือว่ามีธุรกิจอยู่
แต่มันเจ็บปวดมากเลยนะ
ค่ะ
จากเมืองจีนนะ มาเช้ากลับเย็น
ค่ะ
มา6 โมงเช้า5 โมงกว่าปฏิบัติการ แล้วประมาณทุ่มหนึ่งออกจากประเทศไทยกลับไป เดี๋ยวตามกันดูต่อเถอะท่านผู้ชมโอ้โห อ่ะ